สวัสดีค่ะ คุณครูทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนที่ หนึ่ง ของหลักสูตร Cha-Ching ซึ่งเป็นบทนำที่จะพานักเรียนไปรู้จักกับแนวคิดเรื่องเงิน สี่ ข้อหลัก การหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่าย และการบริจาค บทเรียนนี้ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนเริ่มสอน อย่าลืมให้นักเรียนกรอกแบบสอบถามก่อนเรียนให้เรียบร้อย จากนั้นนำเข้าสู่บทเรียนด้วยคำถามว่า เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน นักเรียนมีทางเลือกอะไรบ้าง คำตอบคือ การหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่าย และการบริจาค และเงินมาจากไหน เฉลยให้นักเรียนฟังว่า เงินมาจากโรงกษาปณ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่รัฐบาลใช้ผลิตธนบัตรและเหรียญกษาปณ์เมื่อเงินถูกพิมพ์ออกมาและไปอยู่ที่ธนาคารแล้ว เงินเหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้ในสี่ทางเลือกหลักที่เราจะเรียนกัน จากนั้นให้คุณครูเปิดวิดีโอเพลง การหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่ายและการบริจาค
การแสดงยอดเยี่ยมนี่ค่าตอบแทนของเธอ
ว้าแย่จัง
อยากรู้จังเงินมาจากไหน
เงินเริ่มต้นมาจากไหนไหนช่วยบอก ออกจากโรงกษาปณ์นั่นไง เป็นที่ไว้พิมพ์เงินให้เรา ต่อจากนั้นก็กระจายไปทั่วประเทศ
ไปที่แบงก์หรือตู้ เอ ที เอ็ม และจากนั้นก็มาถึงมือพวกเรา
หาเงินได้มาเก็บจ่ายและบริจาค
ขับเคลื่อนเงินให้ได้หมุนไป ในอัตราเร็วที่สูงเหลือเกิน
หาเงินได้มาเก็บจ่ายและบริจาค
เพื่อเปิดโลกให้มีโอกาสที่ดียิ่งกว่า ขอแนะนำตัวเองนิดนึง ฉันนั้นชื่อ Prudence อยากจะแนะให้เธอนั้นรู้จักวางแผน
สวัสดีครับ ผมบ๊อบบี้และผมแอบงงนิดนึง เงินน้อยๆหามาใช้ไปไม่เหลือร้อนเลย
ชื่อจริงผมคือสู้ แต่เพื่อนๆเรียกพึ่งงานทำงานหนักนะ และออมไว้เพื่อได้สิ่งที่ฝัน
ฉันมีชื่อว่าเปปเปอร์ฉันชอบการใช้จ่ายเงิน โดยเฉพาะวันหยุดกับเพื่อนของฉัน
หาเงินได้มาเก็บจ่ายและบริจาค
และนี่เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ต้องตัดสินใจ
ต้นทางเริ่มจากที่โรงพิมพ์ ถึงวันเรามีรายได้เอง
เงินเธอได้หมุนทางโน้นทางนี้ แต่เรามีทางเลือกเธอก็รู้
เรามีความต้องการต่างกันเงินได้มาจ่ายออมก็ไม่เหมือน
มาลองคิดเรื่องเงินของเราสิ
เมื่อเรามีเงินในกระเป๋า คว ทำความเข้าใจให้ดีถ้ามีเงินแล้วเก็บจ่ายและบริจาค อะไรก็ได้ที่เธอนั้นลองและเราจะรอมองทางเลือกมากมาย
สวัสดี ฉันชื่อ Charity ชอบช่วยเหลือเพื่อนทุกข์อยู่ไกลและส่งข้อความบอกไปว่าส่งเงินให้แล้ว
จัสตินคือชื่อฉัน และเรื่องหาเงินเป็นเหมือนเกม มีวิธีหาเงินมากมายอยู่ในหู หาเงินได้มาเก็บจ่ายและบริจาค และนี่เป็นเรื่องที่เราต้องรู้ต้องตัดสินใจ หาเงินได้แล้วเก็บจ่ายและบริจาค เพื่อเปิดโลกให้มีโอกาสที่ดีกว่า เพื่อเปิดโลกให้มีโอกาสที่ดียิ่งกว่า
นั่นแหละทั้งหมดที่เงินผ่านมา
หลังชมวิดีโอให้สนทนากับนักเรียนว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างในวิดีโอนี้ ชวนนักเรียนหารือกันว่า ธนบัตรที่หามาได้จากการแสดงดนตรีนั้น พวกเขาได้นำไปออมเงิน ใช้จ่ายและบริจาคอย่างไร นี่คือการเริ่มต้นทำความเข้าใจการหมุนเวียนของเงิน ทบทวนคำถามหลัก การหารายได้ การออมเงิน การใช้จ่าย และการบริจาคหมายถึงอะไร ย้ำว่าการใช้หลักการสี่ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะช่วยให้นักเรียนสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ แล้วไปต่อคลิปถัดไปเพื่อเจาะลึกคำจำกัดความแต่ละคำค่ะ